สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้อากาศเย็นเย็นเย็น แต่ไม่ถึงกับหนาวมากนะคะ พอทนได้อยู่ <laughs> พอทนได้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปใส่บาตรนะ เราตื่นสายเราตื่น6 โมงกว่า เพราะว่าปุ้ยอะ นอนดึกนอนสักเที่ยงคืนมา2-3 คืนแล้วมันก็สะสมนะคะ มันสะสมเนาะมันก็เลยวันนี้ก็เลยแบบว่าเหมือนเพลียเพลียเพลียเพราะว่าอะไรขนาดเรากิน โปรตีนแล้วเรายังเพลียอยู่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า พลังงานต่อร่างกายเราอะไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยทำให้เราตื่นสาย <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ใส่บาตรในวันนี้นะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ใส่บาตรในวันนี้ก็ ตื่นสาย <laughs> Morning morning สวัสดีค่ะ Good morning คุณลินดีดี สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย อากาศเย็นแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เออจริง ๆ แล้วปุ้ยกิน2แคปกินเช้า1แคปกินตอนเย็น1แคปเนี่ย ไม่เพียงพอต่อร่างกายปุ้ยเลยอะ่ะ สงสัยวันนี้ต้อง3แคปแล้วนะคะ แล้วเนี่ย โบต้าพีพัทมันหมดแล้วว่าตอนบ่ายปุ้ยต้องง่วงนอนแน่เลย ได้มา2แคปนะคะ รอรอรอเลย รอนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วทุกๆคนโควิดเข้ามาแล้ว ใครที่อยู่สุพรรณน่ะ รับข่าวสารน่ะกรองก่อนนะคะ ก็จะตื่นตูมไปว่าคนนั้นติดคนนี้ติดทีนี้โอ้โห ประสาทกินแล้วนะคะระแวงไปหมดว่าคนนั้นติดคนนี้ติดคนนี้ไปไม่ตรงสถานที่นี้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะระแวงกันนะคะ ก็จะตื่นตูมกันนะคะ ถ้าเป็นข่าว ทีวีอะ มันไม่น่าเชื่อถือทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนนั้นที่มันมีข่าวบอยเขาฉุดเมียไปใช่ไหมเออ แล้วเขาบอกว่ามาแอบพักหน้าโรงแรมที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทองที่ฝั่งตรงข้ามมันจะมีโรงแรมจริง ๆ แล้วมันไม่มีนะ ข่าวออกมาได้ยังไงว่ามันมีเห็นไหม เราอะเสพข่าวเราต้องกรองก่อนนะคะ เราอย่าเชื่อ100%นะข่าวอะซึ่งถ้าที่สุพรรณบุรีอะข่าวที่จังหวัดคือข่าวของจังหวัดสุพรรณบุรีอะเพิ่งจะติดแค่รายเดียวนะคะโควิดน่ะ มีติดแค่รายเดียวนะ แล้วก็ ล็อกดาวน์แค่สองพี่น้องนะ ข้างนอกยังไม่ล็อกนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราอะเสพข่าวอย่างมีสตินะคะ ดูข่าวที่กรองมาแล้วอย่างแน่ชัด นะคะ เออ อย่าไปตื่นตูมข่าวมันก็พูดเวอร์พูดมั่วไปอย่างนั้นแหละคนทำข่าวคนหาข่าวอะเขาต้องหาข่าวมานำเสนอใช่ไหมไม่งั้นเขาก็ขายไม่ได้อะ เออ เราก็ต้องคอยหาข่าว แข่งกันหาข่าวที่มันแปลกแหวกแนว บางทีเราได้ข้อมูลมา2นักข่าวเติมไป10มากว่าจะมาถึงช่องเสนอนู่นน่ะ เติมไปอีก 90% อะไรก็ไม่รู้ว่าความจริงอะนะคะ ควรตองดูดีๆก่อน แต่การป้องกันอะดีที่สุดนะคะ การป้องกันการ เราต้องทำให้ร่างกายเราอะแข็งแรงมีภูมิต้านทานตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโควิดมาก็ตามนะคะ ทุกคน เราควรที่จะออกกำลังกาย ควรที่จะดูแลสุขภาพด้วยกินอาหารที่ดีๆ กินอาหารสุขภาพนะคะ ที่ดีๆอ่ะเราควรรักษาสุขภาพให้มันดีโดยตลอดเวลาอยู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโควิดมาก็ตามนะคะ ทุกคน และแล้วเราก็ได้ใช้แมสของเราแล้วทุกคนนี่แมส <laughs> แมสที่โควิดมันมาครั้งแรกอ่ะ เห็นไหม สวยไหมทุกคน <laughs> แต่แล้วเราก็ได้ใช้มันอีกรอบนึง <laughs> ชอบมากเลย แล้วก็วันนี้อ่ะพี่วิไลอ่ะสั่งให้เด็กหยุดแล้วนะคะ แต่เรายังต้องไปทำงานต่อ เราก็สู้ต่อไปเนาะ เราก็ต้องหาอะไรป้องกันไว้ ไม่ให้เป็น โควิด ไม่ให้เป็นหวัด ไม่ให้รับเชื้อโรคไวรัสต่างๆ ไม่ให้เป็นเบาหวาน ไม่ให้เป็นมะเร็ง <laughs> สู้ต่อไป แก่แล้วต้องเดินขึ้นบันได2ขั้น3ชั้นนะ2ชั้น3ชั้นนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ morning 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 ทุกคน เรามาดื่มกาแฟตอนสายๆกันนะคะ morning morning กันตอนสายๆ เมื่อคืนเราจะเมาส์ เมื่อคืนเราไปงานแต่งมาใช่ไหม แล้วก็กินขนมหวานนะทุกคน เรากินขนมหวานที่มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ บัวลอยทับทิมกรอบอะเรากิน3ถ้วยอะ มันอร่อยมาก ตอนแรกอะคือหน้าตาเขาไม่น่ากิน เราอะนึกว่ามันจะเป็นไอ้มันนิ่มๆที่มันติดฟันใช่ปะแป้งนิ่มๆติดฟัน เฮ้อ มันเป็นทับทิมกรอบ แต่ว่าเขาทำเป็นหลายๆสีอะเราก็เข้าใจว่ามันเป็นแป้งใช่ไหม อร่อย อร่อยยิ่งใส่น้ำแข็งด้วยโหยซด3ถ้วยเลยอะ <laughs> กลับมานอนพุงป่อง <laughs> แต่ว่าอะไรรู้ไหม แต่ว่าเอวเรายังเท่าเดิมนะคะ เมื่อเช้าเราวัดแล้ว เรากลัวเอวเรา เรากลัวอ้วน เราวัดแล้วเอวเรายัง 23 เหมือนเดิม น้ำหนักเท่าเดิม 54 นะคะ ปุ้ยหนัก 54 เนี่ย ปุ้ยต้องกินตัวเนี้ย 5 แคป ปุ้ยต้องกินตัวเนี้ย 5 แคปนะคะทุกคน เพราะว่าอะไร จริงๆ ถ้าการกินที่ถูกต้องอ่ะ 1 แคปตอน 10 กิโล ใครที่แบบน้ำหนัก 10 กิโล ก็ 1 แคปจะเท่ากับปริมาณที่ร่างกายเราต้องการ ลูกก็10กว่าโล หุยลูกสาว20กว่าโลอ่ะ พี่ชายพี่กีตาร์ก็20กว่าโลกินคนละ2แคปเพิ่งให้กินแคปเดียว <laughs> เปลือง นางแบบไปโจ นางแบบเข้ากล้องทุกวันเลยคือต้องเข้ากล้องทุกครั้งที่ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าทำอะไรคุยกับใคร <laughs> ทุกคนช่วงนี้นะคะโควิดแล้วโควิดมันมาแล้วอ่ะดูแลรักษาสุขภาพกันนะหรือใครที่เหมือนแบบ กำลังเครียดอ่ะกำลังแบบบางคนก็เป็นนะคะที่ว่าตีตนไปก่อนค่ะเฮ้ยเราจะยังไงดีมันจะน็อกดาวน์ยังไงอะไรยังไงกิจการเราจะเป็นอะไรยังไงไหมมาหาช่องทางกับเราได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะเป็นตัวแทนกับเราง่ายๆเลยนะคะเปิดบินแค่ 2,590 บาทก็สามารถเป็นตัวแทนกับเราได้นะเปิดบินสวยๆเลยเปิดบินสวยๆเลย5แถม1ไปอ่ะเป็นตัวแทนได้สบายมากเลยนะคะมีบัตรให้ด้วยนะทุกคนซื้อผลิตภัณฑ์ของเราอะซื้อที่ คนที่มีบัตรตัวแทนเท่านั้นนะตอนนี้กำลังระบาดมากเลยเพราะว่าเห็นของเราอะขายดีนะคะ เปิดในแอป TikTok ไปอะเจอแต่พวกสาวโบต้าพีสาวออกกำลังกายสาวสุขภาพสาว healthy สาว คีโตอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย นะคะ จะกินก่อนกิน ไปโรงเรียนแล้ว8 โมงแล้วไป8 โมงทุกวันเลย เดี๋ยวพอเรากินอาหารกลางวันเสร็จเราก็จะง่วงนอนแล้วตอนบ่ายๆบ่ายสองเนี่ยจะเริ่มง่วงแล้ว นั่งเก้าอี้ไม่ติดแล้วนะคะเราก็ต้องเพิ่มโปรตีนให้ร่างกายเรานะคะแล้วก็จะมี ปุ้ยก็จะเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เขาชอบเพื่อนเพื่อนในเฟซอ่ะเขาจะเป็นคนที่ว่าขับรถเดินทางคือเขาจะทำงานในการแบบว่าขับรถไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำงานหลายอย่างนะ ทำงานขับรถจากตรงนี้ไปตรงนี้ระยะทางไกลๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะพึ่งกาแฟพึ่ง เครื่องชูกำลัง เราก็บอกว่าเราไม่อยากให้กินแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันจะมีผลต่อไตเรามีผลต่อสุขภาพเราคือเขาเพลียจากการขับรถอาจจะนอนน้อยขับรถคืออะไรเงี้ยคือเขาลงแค่ว่าเขาขับรถเขาเพลียเขาเหนื่อยเราก็เลยเสนอว่าเอ้ยเธอกินโปรตีนนะคะ ก่อนขับรถกินโปรตีนใน2แคปใช่ไหมว่าคุณจะขับรถได้อย่างมีประสิทธิภาพคุณจะไม่ง่วงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการขับรถน่ะ ถึงเราระวังแต่คนอื่นเขาก็ไม่ระวังเราเนาะเราก็แบบว่า safety ตัวเองอะดีที่สุดนะคะเราต้องระวังทุกๆทิศทุกทางเลย บางวันนั้นน่ะปุ้ยไป กำลังขับรถ มานี่แหละกับไปส่งของลูกค้าที่โลตัส อู่ทองก็กลับมา10 ล้อผ่าไฟแดงอ่ะเราก็แบบมันอันตรายเนาะ คือมันแดงแล้วนะมันแดงก่อนที่10ล้อจะไปถึงไฟแดงอะมันแดงแล้วแหละ เขาก็ไม่ผ่อนเลยคือเขาก็เหยียบไปเลยอะ หูดีนะฝั่งนู้นแบบฝั่งนู้นมันฝั่งเขียวอะของเราทางตรงใช่ไหมแล้วฝั่งขวามันฝั่งเขียวอะดีนะที่แบบว่าเขาอะไม่รีบออกมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่งั้นชนโอ้เราก็ไม่อยากเจออะใจเขาใจเราอะถ้าเป็นญาติเราขึ้นมาหรือเป็นครอบครัวเราเราก็แบบเนาะสงสารอะ ทุกคนคะกาแฟที่ปุ้ยกินอะ เป็นกาแฟที่มันไม่มีไขมันทานนะใครที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือความดันอะทานได้นะคะตัวนี้เพราะว่าลูกปุ้ยยังทานได้เลยเขาคาเฟอีนนะเขาจะสกัดออกจนเป็นเหลือแค่กลิ่นน่ะ เหลือแค่กลิ่นกาแฟเลยนะคะบางคนบอกว่ากินกาแฟไม่ได้แต่เขาซื้อไปกิน เขากินได้นะคะ เขากินได้เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยคุมหิวในณที่นี้คือไม่ได้คุมอาหารที่ว่าไม่ให้หิวเลยนะคุมหิวคือคุมการหิวจุกหิวจิกหิวแบบ ระหว่างวันอะปากว่างใช่ไหมมันจะหิวขนมกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้มันจะมีการสะสมไขมันทานทำให้เราอ้วน ตัวเนี้ย สาวๆทุกคนไม่อยากอ้วนหรอกจริงๆ 90% เลยไม่อยากอ้วน อาจจะมีน้อยที่ชอบแบบหุ่นอวบหุ่นอัดอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือความสุขของเขาแต่ปุ้ยเนี่ย เชื่อเลยว่า 90% ไม่อยากอ้วนอยากหุ่นดีๆใส่เสื้อผ้าสวยๆตัวเล็กๆเอวเล็กๆเนาะใส่ชุดว่ายน้ำใส่อะไรเงี้ยคือสวยๆคือ คนไทยสมัยเนี้ยเขากล้าที่จะใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดบิกินี่ถ่ายรูปลงแอป TikTok ลงอะไรแล้วเนอะ คือเขาก็น่ารักในระดับของเขาแหละเขาก็สวยเขาเนาะ ขนาดเรายังใส่ถ่ายรูป <laughs> เราใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปเลยแต่เราไม่ใส่บิกินี่ <laughs> เพราะว่าเรายังคือเราท้องไงเราท้องใช่ไหมหน้าท้องเราก็เป็นแตกลายอะไรอย่างเงี้ยต้นก้นแตกลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหุ่นเราก็ยังสู้เขาได้นะหุ่นคุณแม่ลูกสองเรายังสู้ได้นะคะ เมานิดนึงเดี๋ยวจะไปทำงานแล้ว หอมอร่อย หอมอร่อยคือกาแฟตัวเนี้ยจะกินก่อนนอนหรือกินตอนไหนได้เลยนะคะเขาไม่ได้ไปกดประสาททำให้เราไม่ง่วง ตัวนี้ถ้าเราง่วงเราเพลียตัวนี้ต่างหากที่ช่วยกระตุ้นช่วยเพิ่มพลังให้เราเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ ร่างกายเราต้องการเพื่อมาทำงานเพิ่มพลังให้เรานะคะปุ้ยเนี่ย2แคปเอาไม่อยู่แล้วต้อง3แคปแล้วเหมือนเขาอยู่ตัวกับเราอะเราค่อยๆปรับนะคะเพิ่มปริมาณให้ร่างกายเราเรากินอะไรอะเราดูความปริมาณเหมาะสมนะคะอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปให้มันพอดีเราอะ คอยสังเกตตัวเองว่าเราทำแบบนี้มันโอเคกับร่างกายเราไหมเรากินขนาดนี้มันโอเคไหมหรือมันมากเกินหรือมันน้อยเกินทำอะไรให้มันแบบมันพอดีกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขายของก่อน590 บาทนะคะลดหุ่นหุ่นลีนหุ่นดีนะคะสุขภาพการเดินทางเพื่อนการเดินทางที่ดีที่สุดคือพลังงานและสติปัญญาของเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกเพลียรู้สึกง่วงหนาวหาวนอนมากๆแต่เรามีธุระจำเป็นจริงๆที่เราต้องขับรถออกไปอ่ะตัวนี้ช่วยได้นะคะช่วยได้จริงๆนะคะ เพื่อคนที่คุณรักคุณอย่าไปเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าคนที่รักคุณยังรอคุณอยู่ที่บ้านปลายทางรอคุณอยู่ต้นทางรอคุณอยู่คุณควร save ตัวเองนะคะ มีสมาธิมีสติมีพลังงานในการขับรถนะเราก็ห่วงใยทุกๆคนนะคะ590 บาท280 บาทนัดรับได้ที่ปากเกร็ดวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองบ้านใหม่ดอนคาและด่านช้างนะคะมีตัวแทนทุกที่เลย หรือใครอยากมาเป็นตัวแทนกับปุ้ยนะ ทำบัตรให้ฟรีนะทำบัตรฟรีนะคะทุกคนแล้วก็ มีกลุ่มสอนงานฟรีนะคะทุกคนยิ่งเราขยันโพสต์เราเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานในการที่ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราต้องซื้อของ ทำไมถึงต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปกินเราจะได้ตอบโจทย์ได้ว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรตัวนี้ทำหน้าที่อะไรแล้วเรามีของพร้อมส่งลูกค้าเลยไม่ต้องมารอว่าอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเป็นลูกค้าใช่ไหมเราก็เหมือนกันอะใจเขาใจเราอะ เราต้องมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์อย่าขายของปลอมเราก็ไม่ชอบเราเองเราไปซื้อแล้วเราได้ของปลอมเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะแล้วเราจะไม่ขายตัดราคากันนะคะก็จะมีลูกค้าเข้ามาถามว่าหุ้ยลดให้หน่อยได้ไหมทำไมแพงจังนู่นนี่นั่นซึ่งเราจะไม่ตัดราคากันเราจะขายเท่ากันทุกสายงานนะคะ ใครขายตัดราคาบริษัทตัดออกนะคะเพราะว่ามันเป็นการแย่งลูกค้าและไม่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ590 บาท เท่ากันทั่วประเทศทั่วโลกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะไปทำงานที่เรารักแล้วนะสวัสดีค่ะ